เสร็จแล้ว รอให้มันแห้งเนาะจ้ะเนาะ มันก็เริ่มแห้งแล้วล่ะพี่น้องจ๋า เริ่มแห้งแล้ว เคลือบแล้วมันก็สิบ่ค่อยแห้งง่ายปานใดเนาะค่ะเนาะ สิบ่ได้อันเคลือบย้ำอีกรอบหนึ่ง สงสัยสิได้เทซ้ำอีก เคลือบซ้ำพี่น้อง บ่ายนี้ก็จะเคลือบเอลอยละค่ะพี่น้องจ๋า เหลืออีกครึ่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ครึ่งหนึ่งก็ เสร็จแล้ว รอให้มันแห้งเนาะจ้ะเนาะ มันก็เริ่มแห้งแล้วล่ะพี่น้องจ๋า เริ่มแห้งแล้ว แห้งแล้วค่ะ ทีนี้ก็จะเคลือบเอลอยพี่น้องจ๋า ถ้าเคลือบเอลอยเนาะ สงสัยสิได้เทซ้ำอีก เคลือบซ้ำพี่น้อง บ่ นี่ล่ะค่ะ ประมาณนี้ ออกมาก็ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องจ๋า เป็นหนังหม่องกระถือเอลอย คือจั่งล้างบ่เอี่ยมนี่ล่ะ มาก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้อง อ๋อ ทีนี้ มาก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ค่ะเนาะ ล้างไว้เมื่อเช้านี้ก็จะมาเคลือบเอลอยค่ะ นี่ล่ะ ออกมาประมาณนี้ล่ะค่ะ ถ้าล้างเคลือบแล้ว ล่ะเนาะ ล้างไว้เมื่อเช้านี้ก็จะมาเคลือบเอลอยค่ะ นี่ล่ะ ออกมาประมาณนี้ล่ะค่ะ ถ้าล้างเคลือบแล้ว บ่ายนี้ก็จะเคลือบเอลอยละค่ะพี่น้องจ๋า เหลืออีกครึ่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะครึ่งหนึ่งค่ะพี่น้อง มาประมาณนี้แหละค่ะ สิมาเคลือบเอลอยค่ะ เคลือบเอลอย ประมาณนี้นะคะ สงสัยจะได้เทซ้ำอีก เคลือบซ้ำพี่น้อง มาก็จะประมาณนี้ละพี่น้อง อ๋อทีนี้ แห้งแล้วค่ะ ทีนี้ก็จะเคลือบเอลอยพี่น้องจ้ะ ถ้าเคลือบเอลอยนะคะพี่น้อง มาประมาณนี้แหละค่ะ พี่น้อง มาประมาณนี้แหละค่ะ มาก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง อ๋อทีนี้ เสร็จแล้ว รอให้มันแห้งเนาะจ๊ะเนาะ มันก็เริ่มแห้งแล้วล่ะพี่น้องจ้ะ เริ่มแห้งแล้ว ค่ะพี่น้อง มาประมาณนี้แหละค่ะ จะเป็นมื้ออื่นค่ะ จะเป็นมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะจะได้ล้างเคลือบให้เพิ่น ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ พี่น้อง มาประมาณนี้แหละค่ะ พี่น้อง มาประมาณนี้แหละค่ะ อ๋อทีนี้ สิมาเคลือบเอลอยค่ะ เคลือบเอลอย ประมาณนี้นะคะ จะเคลือบเอลอยแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ตรงนั้นคือมีน้ำอยู่ เป็นหนังมองกระถือเอลอย คือจังล่างบ่เอี่ยมนี่แหละ จะเป็นมื้ออื่นค่ะ จะเป็นมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะจะได้ล้างเคลือบให้เพิ่น ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ แห้งแล้วค่ะ ทีนี้ก็จะเคลือบเอลอยพี่น้องจ้ะ ถ้าเคลือบเอลอยเนาะ มาก็จะประมาณนี้ละพี่น้อง เคลือบแล้วมันก็สิบ่ค่อยแห้งง่ายปานใดเนาะค่ะเนาะ สิบ่ได้อันเคลือบย้ำอีกรอบหนึ่ง จะเป็นมื้ออื่นค่ะ จะเป็นมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ จะได้ล้างเคลือบให้เพิ่น ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ พี่น้อง มาประมาณนี้แหละค่ะ อ๋อ ทีนี้ เป็นหนังหม่องกะถืกอีร้อย คือจั่งล้างบ่เอี่ยมนี่ล่ะ ย้านได้เคลือบอีกรอบสองอยู่ค่ะพี่น้อง ย้านได้เคลือบให้เพิ่นอีกรอบสองอยู่ จะเป็นมื้ออื่นค่ะ จะเป็นมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ จะได้ล้างเคลือบให้เพิ่น ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ พี่น้อง มาประมาณนี้แหละค่ะ ล้างเสร็จแล้ว รอให้มันแห้งเนาะจ้ะเนาะ มันก็เริ่มแห้งแล้วล่ะพี่น้องจ้า เริ่มแห้งแล้ว อ๋อ ทีนี้ พี่น้อง มาประมาณนี้แหละค่ะ บ่ นี่ล่ะค่ะ ประมาณนี้ ออกมาก็ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ พี่น้อง มาประมาณนี้แหละค่ะ พี่น้อง มาประมาณนี้แหละค่ะ บ่ นี่ล่ะค่ะ ประมาณนี้ ออกมาก็ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ สงสัยสิได้เทซ้ำอีก เคลือบซ้ำพี่น้อง พี่น้อง มาประมาณนี้แหละค่ะ แห้งแล้วค่ะ ทีนี้ก็จะเคลือบเอลอยพี่น้องจ้ะ ถ้าเคลือบเอลอยเนาะ เป็นหนังหม่องกะถืกอีร้อย คือจั่งล้างบ่เอี่ยมนี่ล่ะ ย่านได้เคลือบอีกรอบสองอยู่ค่ะพี่น้อง ย่านได้เคลือบให้เพิ่นอีกรอบสองอยู่ เป็นหนังมองกระถืออีร้อย คือจังล่างบ่เอี่ยมนี่ล่ะ เคลือบแล้วมันก็สิบ่ค่อยแห้งง่ายปานใดเนาะค่ะเนาะ สิบ่ได้อันเคลือบย้ำอีกรอบหนึ่ง เป็นหนังมอง